อ่านๆเนี่ยมาควบคุมไม่ใช่แบบฝรั่งเอมมี่รอสซัมอะไรก็ไม่รู้อืม
อินมากเลยนะอินมากเลยนะ
เออ
ให้ให้พี่ปูเป้ไปแสดงเนี่ยโอ้โหอินกว่าอีก
อืม
นะครับตอนนี้ครับเรามาดูยากุซ่า Apocalypse กันบ้างดีกว่าครับได้ข่าวว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวแก๊งยากุซ่าที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับหนังใหม่เรื่องนี้ครับ คอหนังยากุซ่านะครับจากแดนประดิบก็เตรียมพบกับความมันสะใจกับยากุซ่า Apocalypse นะครับ The Great War of the Underworld ครับหนังเรื่องใหม่ <coughs> ของผู้กำกับชื่อดังนะครับทาเคชิมิอิเกะครับที่คราวนี้เขาก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องอึ้งอ้าปากค้างเพราะว่าจะเป็นการรวมเอาหนังแนวยากุซ่ามารวมกับแวมไพร์ด้วยแหละครับ
ヴァンパイアなんだって。
ヤクザだね。いかにもヤクザだね。
あたいもヤクザの端くれだ。にねんさん組っていうちんけな組のもんです。
それお前クラスだろ。
หนังก็จะเล่าเรื่องราวของอากิระยากุซ่าหน้าใหม่ที่เข้าวงการมาเพราะว่าชื่นชมในตัวของเกนโยคามิอุระนะครับหัวหน้าแก๊งยากุซ่าที่ก็มีชื่อเสียงสุดๆนะครับเนื่องจากไม่ว่าจะโดนลอบสังหารสักกี่ครั้งเนี่ยเขาก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์จนได้รับฉายาว่าบุรุษอมตะครับอากิระก็เลยตั้งใจจะเดินตามรอยเท้าให้ได้แต่แล้วอากิระก็ต้องผิดหวังนะครับเมื่อโลกของยากุซ่าเนี่ยไม่เหมือนกับที่เขาเคยเห็นในหนังเลยแม้แต่น้อยและตัวเขาก็ยังไม่สามารถจะสักสไตล์ยากุซ่าได้เพราะผิวของเขาเนี่ยบอบบางเกินไปครับ อากิระก็เริ่มจะถอดใจกับโลกของยากุซ่าแล้วประจวบเหมาะกับนักฆ่ามากฝีมือคนหนึ่งนะครับที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าเกนโคเอ่อเกนโยนะครับคามิอุระเพราะเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้ว่าที่จริงแล้วเกนโยเป็นแวมไพร์ทำให้เขาเนี่ยเป็นอมตะครับทำให้เกิดศึกในครั้งใหญ่ในครั้งนี้ระหว่างแก๊งยากุซ่า
ちんけな組。
หนังเรื่องนี้นะครับก็นำแสดงโดยอิชิฮาระฮายาโตะนะครับแล้วก็สุดยอดนักบู๊จากอินโดนีเซียอย่างยายันรูเฮียนนะครับที่จะมาโชว์แอคชั่นสุดมันแบบไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับหนังเรื่องนี้จะเข้าฉาย ยี่สิบ มิถุนายนนี้แล้วล่ะครับ
世界は一体どうなるんだ。
แหมก็เอายากุซ่ามารวมแวมไพร์ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
มีมีนักแสดงดิฉันจำชื่อหนังไม่ได้แต่ถ้าเกิดคนได้ดูหนังบู๊ของอินโดอ่ะที่ดังๆอะไรนะ
ครับ
The Red เออคนนั้นแหละที่ผมยาวแล้วเขาจะมาโชว์สไตล์ปัญจศีลัตอือหือ
โอ้ โอ้โหข้อมูล